คุณครูสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เช่นเคยอยู่กับผมนะครับครูวิทย์เบรนบาลานซิ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับทำแบบฝึกหัดวันนี้เราจะทำในหนังสือเล่ม 4 นะครับ วันนี้อยู่ในหน้าที่ 37 นะฮะ หน้าที่ 37 นะครับจะสอนเรื่องอะไรบ้างอ่ะมาหลักๆเลยด้านบนนะครับ เป็นการฝึกสมาธิเด็กนะครับครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้จินตนาการหรือว่าลูกคิดโจทย์คุณครูอาจจะเอาโจทย์จากด้านล่าง หรือโจทย์ที่ สถาบันเคยส่งให้หรือคุณครูจะคิดเองก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่ต้องทำนะครับ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิเด็กนะครับ ต่อมาส่วนที่2ครับเป็นการฝึกการบวกลบเลข 2 หลักที่มีสูตร วันนี้เป็นสูตรฐานผสมนะครับ ในการลบ 8 ต้องทำยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อีกส่วนหนึ่งคือฝึกเรื่องของสูตรคูณนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับ เตรียมพร้อมเด็ก ๆ เป็นการวางพื้นฐานให้เด็กๆ พร้อมสำหรับทำการคูณในหนังสือเล่มถัดไปคือเล่ม 5 นะครับอ่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นเลยแน่นอนว่าเริ่มต้นด้วยการจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3ข้อที่ 1 ครับมา 24 ลบ 18 แล้วก็บวกเท่าไหร่บวก3นะครับมา 24 ลบ 18 ลบ 10 ลบ 8ทำไงเขาบอกลบ 8 ต้องลบ 10 บวก 5 ลบ 3 นะครับ ซึ่งก่อนจะไปต้องฐานผสมนะครับ แน่นอนว่าทุกคนต้องรู้เรื่องของสูตรฐาน 10 ด้วยนะครับ เพราะ8เนี่ยมันจะอยู่ในสูตรฐาน 10 ด้วย ถ้าเป็นสูตรฐาน 10 แน่นอนว่า 8 คู่กับ 2 เราต้องลบ 10 แล้วก็บวก 2 แต่นี่คือมันไม่มี 10 ให้เราเพิ่มนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้สูตรฐานผสม เพราะมันไม่มี 2 ให้เราเพิ่มแล้ว ดังนั้นข้อนี้จึงใช้สูตรฐาน 10 เข้ามาทำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นสูตรฐานผสม จะลบ 8ทำไง ลบ 10 บวก 5 ลบ 3อ่ะมาลองดูลบ 10 บวก 5 ลบ 3 เรียบร้อย ต่อไปโจทย์บอกว่าบวกอีก 3 ได้เลยไหม ได้เลยเซต9ต่อครับ 24 ครับ ลบ 18อ่ะลบ 10 ลบ 8 ไม่ได้ เหมือนเมื่อกี้ทำไงครับ ลบ 10 บวก 5 ลบ 3 แล้วก็บวกอีก 3 เซต9อ่ะอีกรอบหนึ่ง24 ลบ 18 แล้วก็บวกอีก 3 เซต9นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 34 18 2 ลบ 30 ลบ 18 แล้วก็บวก 2 นะ 34 ลบ 10 ลบ 8ทำไง ลบ 10 บวก 5 ลบ 3 แล้วก็บวกอีก 2 เซต18อ่ะอีกรอบหนึ่ง34 ลบ 18 แล้วก็บวกอีก 2 เซต18 34 ลบ 10 ลบ 8 แล้วก็บวกอีก 2 เซต18 เรียบร้อยข้อที่ 2 นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ 14 ลบ 18 ลบ 5มา 24 นะครับ ลบ 18 ลบ 10 ลบ 8ทำไง ลบ 10 บวก 5 ลบ 3 แล้วก็บวกอีกลบ 5 เซต1มาต่อ 24 ลบ 10 ลบ 8 ลบ 5 เซต1 24ลบ18ลบ10ลบ8ลบ5เซต1ต่อไปข้อที่4ครับ74ลบ18ลบ6นะมา74ลบ18ลบ10ก่อนลบ8ทำไงลบ10บวก5ลบ8ลบ3แบบนี้แล้วก็ นะครับแล้วก็บวก6ทำไงครับเป็นสุดลบ6ต่อนะครับลบได้เลยไหมเซต70เท่าไหร่นะ50โทษทีนะครับต่อไป74นะครับลบ18ลบ10ลบ8ไม่ได้ทำไงครับลบ10บวก5ลบ3นะครับต่อมาโจทย์บอกว่าจะลบ6ลบได้เลยไหมลบได้เลยใช้คำตอบเป็น50 74ลบ10ลบ8นะครับแล้วก็ลบ6เซต50นะครับต่อไปนะครับข้อที่5 24ลบ18บวก9มา24ลบ18ต่อไปจะบวก9นะครับมี1ดังนั้นใช้สูตรฐาน10ได้ลบ1บวก10เซต15 24ลบ18บวกอีก9เซต15 24ลบ10ลบ8แบบนี้นะครับแล้วก็ลบ9เซต15อีก5ข้อนะครับข้อที่6ครับโจทย์คือเท่าไหร่ โจทย์คือ34ลบ28บวก5เอามา34ลบ20ลบ8แล้วก็บวก5ลบ5บวก10เซต11 34ลบ20ลบ8แล้วก็บวก5ไม่ได้ลบ5บวก10เซต11ต่อไปครับ34ลบ20ลบ8บวก5ลบ5บวก10ครับเซต11ข้อที่7นะฮะข้อที่7 34ลบ18ลบ4มา34ลบเท่าไหร่10ลบ8แล้วก็ลบ4ไม่ได้ใช้สูตรฐาน5บวก1ลบ5เซต12มา34ลบ10ลบ8แล้วก็ลบอีก4เซต12ต่อครับ34ลบ18แล้วก็ลบ4เซต12นะครับทันนะทันนะนะครับต่อไปข้อที่8ครับ24ลบ18บวก2มา24ลบ18บวก แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่บวก2เซต8 24ลบ18ลบ10ลบ8ทำไงลบ10บวก5ลบ2แล้วก็บวกอีก2เซต8อีกครั้งนะครับ24ลบเท่าไหร่ลบ18ลบ10ลบ8ทำไงแบบนี้นะครับแล้วก็บวกอีก2เซต8ข้อที่9มา23ลบ18บวก2 23ลบ10ลบ8ทำไงครับลบ10บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก2เซต7 23ลบ18บวก2เซต7 23ลบ18บวก2เซต7ข้อสุดท้ายครับ33ลบ28บวก4นะมา33ลบเท่าไหร่ลบ20ลบ8ทำไงลบ10บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก4ได้เลยเซต9 33ลบ28บวก4เซต9 33ลบ28บวก4เซต9เรียบร้อยนะครับ10ข้อนะฮะเป็นไงบ้างยากไหมไม่ยากนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าหากว่าใครรู้ตัวว่าไม่ถนัดหรือว่าไม่ยังไงนะยังไม่ชำนาญเรื่องสูตรฐานผสมนะครับแนะนำว่าให้ไปฝึกเพิ่มนะครับจาก3ครั้งฝึกเป็น5ครั้ง10ครั้งเลยนะครับเพื่อจะได้คล่องแคล่วในเรื่องของสูตรฐานผสมนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าในหน้าที่38วันนี้สวัสดีครับ